เนี่ยครับน่าจะไข่นก นกที่มันร้องอยู่เนี่ย ผมไม่รู้ว่านกอะไรครับ เนี่ย น่าจะเป็นนกแต่แต่จริงครับ ผัวกับเมียแล้วกับเปล่าครับมาร้องสองตัวครับ ไปแล้วครับ เนี่ยเนี่ยครับ นู่นครับนู่นครับบินไปแล้วครับ นู่นครับ นี่ครับโอ้ใช่ครับ น่าจะเป็นนกแต่แต่เปล่าครับ นู่นครับ สองตัวครับ เอา เนี่ยครับมันร้องเนี่ย สองตัวครับ มองเห็นแล้วครับ ตัวนู้นไม่ได้บินนะครับ นู่นครับบินไปแล้วครับ ร้องไปนู่นครับ นกอะไรครับ เอาบินกลับมาแล้ว ใส่มาหาไข่หรือเปล่าไม่รู้ครับนี่ครับ นี่ครับ เอา นู่นนู่นครับนู่นครับ บินไปแล้วครับ ว่ามันไข่ไว้นี่อีกหรือเปล่าไม่รู้ครับ เนี่ยครับสองตัวครับใส่มาหาไข่ครับ เมื่อกี้ผมเห็นมันบินจากเนี้ย ไข่ไว้แถวนี้หรือเปล่า หรือว่า โอ้ยผมว่ามันน่าจะไข่ไว้ ไข่ไว้แล้วมีคนเอาไปครับ เห็นอยู่เนี่ยครับร้องอยู่เนี่ยสองตัว อ้าวเอ้ยมันมาเยอะจังวะ เอ้า เอ้ามันอยู่ดินครับ เนี่ยครับสองตัวเลยครับไปแล้วครับ โอ้โห นี่เปล่าครับนกเต็ดเต้ เขาเรียก เอ้า เขาเรียกอะ นู่นครับบินอยู่นู่นครับ นกเต็ดเต้นะครับ เอาเอาไปเอามามีหลายตัวจังครับ <coughs> อพยพนู่นหรือเปล่าครับ นั่นครับ ใช่ไหมครับ โอ้ยไม่ใช่ครับอันนี้ไก่ ไก่ครับนี่ไม่ใช่นกเต็ดเต้นะครับ มันเป็นไก่ นี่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 บินอยู่เนี่ยครับ น่าจะมาหาไข่ครับ โอเคครับกลับแล้วครับ <laughs> พอเข่าไปมอมันบินขึ้นจากดินนี่ไหม แม่นแท้เลยนะใครใครมันอยู่ที่ดินนะ <laughs> พอคุยเข้าไปมันบินขึ้นเอา โอ้ไข่นกแต่แต่ โอ้ เดินไปหายไปดูนกมาครับเมื่อกี้ นี่ยังไม่เสร็จครับ บ้าน กำลังจะเสร็จนะครับ ข้างในครับ ช่างสามสี่คนครับ โอเคครับ เดี๋ยว กลับบ้านก่อนนะครับ มันก็เป็นสเนล